เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ไม่มี
ได้เวลาตื่นเต้นระทึกใจนะ FC
ตัวหนึ่ง
กำลังจะออกแล้วนะคะกำลังจะออกแล้ว
2,000 บาท
นะเรามาลุ้นกันนะ FC นะดูนะนี่ค่ะ
นะคะว่า เรามาลุ้นหวยกันนะคะ
ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้โหปุ๊นี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาลุ้นนะ
รางวัลท้าย
FC โอ้โหเนี่ยโอ้โหวิวกระเตอก็ตั้งหน้าตั้งตาลุ้น FC
ดู
โดยเฉพาะพี่อนุวัฒน์นะ FC
ในเป๋าตังค์
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีจ้า ถูกเหรอ ถูกเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่
ใครถูกใครถูก
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
ถูก
เอาลุ้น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  FC ลุ้นลุ้น
ถูกอะไรยังไม่บอกว่าถูกสักคำเลย
ให้ดูเฉยๆยังไม่ได้บอกว่า
ให้ดูเลขเฉยๆนี่
เป๋าตังซื้อเป๋าตังเหรอ
เป๋าตังค์ครับผมมีเป๋าตังค์เนาะ
โอ้
คนมีเป๋าตังค์ ยายสมอนไม่มีเป๋าตังค์
ลุ้นกันลุ้นกันนะ FC ลุ้นกัน
ไม่เอา
ลุ้นนะคะตอนนี้เลขท้ายสองตัวครั้งที่สองเอย
นายลุ้นสองตัว ท้ายนะคะ
เลขท้ายสองตัว
ต่อไปเลขสองตัวจะออกแล้ว
เลขอะไรดี เขาบอกเลขอะไรเลขเด็ด
สามตัวหน้าไม่ออก
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
31 หรือ
FC ตื่นเต้น
16 มีสองตัวนี่แหละที่จะออกอ่ะ
เฮ้ยฟังฟัง
ดู
ไม่ดูค่ะ
อ้าวใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่า
เนี่ยใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่า ใครจะเป็นทหาร
ใครจะเป็นหมู
ใครจะไม่เป็นหมูค่ะ จะเป็นคนที่ถูกหวย
30
จะเป็นคนที่ถูกหวย
30
ถ้ายายสมอนถูกเขาจะเลี้ยงกุ้ง2 กิโล
30 0 20 บาท
ยายสมอน 30
30 20 บาทนะ
เดี๋ยวลุ้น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 
จะ
เฮ้ย
ออก
เฮ้ย
30
เลขที่ออก
โอ้ย
302
28 28 28
28
เฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกเท่าไหร่
ซื้อตัวเดียวโดดโดด 28
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ซื้อเท่าไหร่
100 บาท
โอ้
มีแค่นั้น
ยโอ้ยแอดแอนกรี๊ดลั่นแล้วพี่น้องแอดแอนกรี๊ดลั่นแล้ว
เฮ้ยพี่เอหัวใจเต้นแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ย แนนแนนแนน
พี่เอ
เงียบเลยเราอ่ะ
ดีใจมาก
เงียบเลย
โอ้ย
เดี๋ยว
28มาจริงด้วย
หนูถ่ายคลิปแล้วหนูจะให้ดูโพยหนูตัวเดียวโดดโดด
โอ้ เอ้ยเฮ้ย
เจ้าซื้อเมื่อเช้าเองไม่ใช่เหรอ 28
ลงแค่ 400 บาท
ซื้อ
เออซื้อเมื่อเช้าอ่ะ โอ้ เป็นตัวเดียวโดดโอ้
ทุกคน
ถึงแม้เขาจะ แต่เราก็ซื้อ
สาธุปู่สาธุคุณปู่เดินทางมาวันนี้ปู่ให้โชคนะคะทุกคน
โอ้ โอ้ยแอดแดน
สาธุขอให้รวยขอให้รวย
สาธุ
โอ้ยสั่นมาก
ซื้อหน่อยแท้
28
หนูว่าหนูซื้อเยอะแล้วนะหนูไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้
เหรอโอ้
จริงๆค่ะ
โหดีใจด้วย
อันนี้ตัวเดียวโดด
โอ้โหซื้อกลับไหมไม่กลับอ่ะ
กลับสิ
อ๋อเหรอแต่ว่าตัวเดียวโดดๆเลย
โอ้ FC
โอ้โห
สั่นนะพี่แอน
ดันเลย
หนูไม่เคยถูกแบบนี้
ยายสมอนให้ดูเลขยังไม่ซื้อเลย ยายสมอนบอกไม่เอา
ไม่เอาแล้วนะบางคนไม่ชอบ 28
เอาอะไร เอา84
เดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะ
เอา 84 เฉยเลย 28ไม่เอา
รอลุ้น รางวัลที่หนึ่งอีก ขาสั่นเลยอ่ะ
โอ้
เขาซื้อ 28
FC
สั่น
เราซื้อ 84
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งรอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งค่ะทุกคน
เอ้ย
โชคดี รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวเลยไม่
เราไม่ได้ซื้อ
เสร็จรูปแล้วนะคะ
ค่อยสนใจรางวัลอื่นเท่าไหร่หรอกสนใจรางวัลที่หนึ่ง
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวม้ไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
ได นี่เป่าตังเยอะ
พี่
ซึ่งแยกไว้ต่างหากและ
ทำไมพี่เงียบอ่ะ
มันยังไม่มีอะไรจะเฮกับเขา
เจ้าหน้าที่จะ เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เป่าตังค์ว่ะเป่าตังค์ว่ะ
เอาดูปุ๊เอฟปุ๊พี่ปุ๊ปุ๊ปุ๊
เอา
พี่ปุ๊
นิ่งเลยปุ๊นิ่งเลย
ทำไมเงียบจัง
FC โอ้โห
เงียบ
ก็
โอ้
ก็เหงื่อแตก
เลย
โหเงียบกิ๊บเลยพี่
เลย
เดี๋ยวรอรางวัลที่หนึ่งเนาะ
น้อง
นี่มันมี 726กับ 28มันไม่มี
ดูอะไรที่ก็ฝากท้องไว้กับแนน แนนแตกเลยนะ
มีฝากท้องไว้กับแม่แล้ว
ไม่เหงื่อไหลเลยดูที่นี่
ฝาก
เออ
ขนาดน้องแอน
ท้องไว้กับ
ยายสมอนบอกให้ซื้อให้ดูเลขแล้ว
ยังแตก
สองท้องสองท้อง
ไม่ยอมซื้อ
ไม่
โอ้โห
เออ
ชอบ
ยายสมอนบอกไม่ชอบ
เดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็เขียนมาอันดับแรกด้วยนะ
เออ
เออ
โอ้โห
นั่นแหละเราซื้อตามหลังยายสมอน
โอ้ยคันหัว หัวให้ตะงอกกันแล้วคันไหลก็เก่า
เดี๋ยว
เอายายสมอนมาช่วยดูหน่อยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห โอ้ย
เอาเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อนะ FC
ยายจะดูรางวัลที่หนึ่งให้เป่าตัง
รอ
การองค์การเภสัชกรรมนะคะ
ตัวเดียวโดดโดด
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมา
แน นซื้อตัวเดียวโดดๆโอ้โห
ตัวเดียวโดดๆแล้ว FC เอ
เอาใช่ไหม
FC
้ยทำไม
ว่าจะให้
แนน
มือหนู
ขี้โกง
จับ
สั่นมากเลย
จัง
โอ้เอสแนนสั่นแล้วพี่น้อง
หนูตั้งใจว่าจะซื้อสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งอ่ะมันอั้น
หมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของ
เออ
ซื้อ
ตนเองค่ะ
ไปเดียวใช่ไหม
ซื้อใช่ตัวเดียวโดดโดด
ใบเดียวใบเดียว
โอ
ใบเดียวตัวเดี้ยวโดด
สุดยอดเลย
โอ้95ด้วย
นะ เออ โอ้ โห
หนูเติมเงินแค่
หลักเท่าไหร่
400 บาท
แนนหลักเท่าไหร่ได้หลักเท่าไหร่
ฮะ
ได้หลักเท่าไหร่ของแนน
หลักพัน
เสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
อ๋อได้หลักพัน
ได้หมายเลข3ค่ะ
เท่ากับได้
กรรมการออกรางวัลประ
900
9,000
จำหลักพันนะคะ
แอนแนนได้ 9,500โอ้โหพี่น้อง
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจโทหญิงปวีณา
ได้ 9,000
แอดแนนได้
นนตินันท์
กรี๊ดแบบ
9,500
รองผู้
กรีดลั่น
โอ้โ
บังคับการ
นะคะ
ห
สำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติ
หนูไม่เคยถูกหวยแบบ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
100บาท หนูแบบตัดสินใจซื้อแบบ
นะ
เอาตัวเดียวเลยวันเนี้ย
เออ
โชคดีมากเลยกรีดลั่น
โอ้โห
สั่นเลย
นี่สิกรีดลั่นเลยนะคะ
กรี๊ดลั่นร้านกาแฟเลย
ร้านกาแฟแทบแตก
โอ้โห
ร้านกาแฟแทบแตก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกบอลใหม่ค่ะ
โอ้กรีดลั่น ร้านกาแฟเลยซื้อ
โอ้ของเราก็มี18
ได้หมายเลข
ไม่มีสองใช่ไหมคะ
ไม่มี 2มี
2
รู้ไหมทำไมถึงซื้อเลขนี้
18
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
เพราะว่าอายุพ่อ
นายสุร
เอ้ย
ก็ใช่ยังเหลือ
พงษ์
อายุหนู
อยู่ดิ
วิริยะกุลธร
ด้วย
จำได้ไหมที่บอกว่าพี่ฝันเห็นพ่อ
ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดิน
เออจำได้อยู่
เออแล้วพ่อบอกอะไรรู้ไหม
ไปมาอะไรก็กินก่อน
อายุพ่อ 80 81 82 FC จำได้ไหม
28เดือนธันวาคม พี่เสือ
FC แอดแอนบอก FC เนาะ
ก็ถูกตั้ง
นะคะ
กรีดลั่นเลยเมื่อ
100
เสือ
กี้
ลั่น
มันออกอายุเลขพ่อ
28ล่าง
มัน
ถูกเขาซื้อ
กรรมการเสี่ยงหยิบ
พ่ออายุ 80กว่าแต่มัน
ตัวเดียวโดด
เดี๋ยวเรารอลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะทุกคนรางวัลเลขท้าย
ออก 28
คิดลั่น
2ตัวก็ออกไปแล้ว
FC เห็นไหม
ลั่นร้านกาแฟ
นะคะ
หมายเลข
เราฝัน
ให้โชค
1 กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ
เห็นพ่อเนาะใครที่ฟังในไลฟ์สดหรือคลิปแอดแอนนะ
ผู้แทนกระทรวงการคลัง
ก็จะรู้ว่าแอดแอนบอกอายุพ่อไปเนาะบอกให้ซื้อ 80 81 82นะคะจ้ะ
นางสาวสมพรวสันต์สิริอนุพงศ์ เลขานุการกรม สำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่นะคะ FC
วิวมาแล้ว วิว เขาถูกตั้ง100เขาได้100
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเรา
กินอย่างเดียว
โรตี
กินของฟรี
อ๋อเรากินของฟรี
กรรมการเสี่ยงหยิบ
เดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อนะคะทุกคน
ได้หมายเลข4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
เลขออกอะไรคะ พี่แอน
28
28 โอ
นางสาวสายทอ้
เออ
อายุเราเลย
งสุประสาทค่ะ
สามตัว
นัก
28
ท้ายก็ 697
วิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษสำนักงานการตรวจเงินแผ่น
โชคดีโชคดี
697 สามตัวท้าย
ดิน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
กูบอกยุ่งมึงอะได้เลขหนึ่ง
แล้วก็อะไรอีกนะ28 ด้วยอะไรนะ
ซื้อตัวเดียวโดดๆเลย
28ด้วยนะสามตัวท้ายน่ะ
พอดีพี่ฝันเห็นพ่อ
เออแอน
มาในความฝัน
ถ้าใครถูกสามตัวท้ายตรงนี้ได้สองต่อนะ
ทีนี้ เราก็บอก FC ว่าในเลข3 ตัวนั้นอ่ะมี 317 แล้วก็แอนจะซื้ออายุ
ได้สองต่อได้สองเด้งนะ ลอตเตอรี่ได้สองเด้ง ท้ายมันมี28 ด้วยนะสามตัวท้าย
พ่อ เพราะอายุพ่อมา
ได้สองเด้งเลย
80
จำนวน
นั่นน่ะ
81 82 บอก FC แบบนี้
นายอนุวัฒน์หานุมานค่ะ
เออแล้วก็บ้านเลขที่
นายกกิตติมศักดิ์สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไซเบอร์
40/2 หมู่ 21ก็บอก FC อยู่
PIPAT
นี่แหละสิ่งที่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
สงสัยแบบว่า พ่อน่ะเขาอยากให้เราได้รับโชคนะเออเพราะไม่เคยฝันเห็นพ่อที่เสียไปนานแล้วไง เออโอ้โหดีใจมากเลยเมื่อกี้นึกว่าแต่20นะถ้าออก20ก็ถูกนะ
และหมายเลขสุดท้ายนะคะได้หมายเลข5ค่ะ
ยายสมรดูตาดีใจตองอะไร
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ ผู้แทนสื่อมวลชนคุณรินรดาธุรพันธ์
อ่ะรอลุ้นรอเตรียมประกาศรางวัลที่หนึ่ง
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขไว้เป็นหลัก
เราลุ้นอีกเราลุ้นอีกพี่น้องเรามีลุ้นอีก
ผู้ประสงค์การออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
เสียงแตกแล้ว คอเหียบคอแห้ง
ทั้ง6หลักค่ะ
จะออกอะไรเนาะนี่ มันจะออกใกล้ๆเลขท้ายนี่แหละ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่1งวดวันที่16สิงหาคม2567เลขที่ออก
เลขที่ออกเลขที่ออก
095867
6 7
โอ้โห
67
ถูกอีกแล้วเหรอพี่แอ
บ้านเลขที่ลุงพล
น โอ้โห
เอ๊ะ
บ้านเลขที่ลุงพล
โอ้ยยายสมอนถูกยายสมอนถูกยายสมอน
คือ095 867 095 867 และ095 868 095 868
ไหนไหนดูที
เดี๋ยว
ไหน
867 ออกบ้านเลขที่ลุง
ไหนขอดูหน่อย ขอดูก่อน
867
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่
นั่นแหละขอดูหน่อย
รางวัลที่หนึ่งนะฮะงวดวันที่
โอ้
16 สิงหานะฮะ
เลขที่ออก
เลขที่
095
เองโอ้โห
095 867 095867ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้
ถูกเท่าไหร่
กรี๊ดลั่นเลย
เอกชนเหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากสวัสดี